ค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ เด็กๆตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง อนุบาลสามเลยนะลูก ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง สาม ปีที่สี่ ปีที่ห้า และปีที่หก สวัสดีลูกศิษย์ของคุณครูผอ.ทุกคนเลย วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะลูกนะ เป็นวันเปิดเรียนวันแรก คุณครูผอ.ตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นมากที่จะได้พบกับลูกศิษย์ของคุณครูผอ.ทุกคน ลูกศิษย์คุณครูผอ.น่ารักมาก น่ารักทุกคนเลยค่ะ คุณครูผอ.ดีใจมากวันนี้ และก็เชื่อว่าลูกศิษย์คุณครูผอ.ทุกคน ก็รอคอยที่จะมาพบคุณครูผอ.มาพบ คุณครูทุกคนเช่นเดียวกัน คุณครูผอ.ยินดีต้อนรับนะคะ เด็กๆใหม่ทุกคนที่เพิ่งจะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรทุกคนทุกชั้น แล้วก็ยินดีต้อนรับเด็กๆเก่าที่เคยอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรมา แล้วก็ได้เลื่อนชั้นกันทุกคน หลายคนที่คิดถึงโรงเรียน เชื่อว่าทุกคนคิดถึงโรงเรียนนั่นแหละ เหมือนคุณครูผอ.เหมือนคุณครูทุกคนนะคะ แต่ว่าด้วยที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ได้มาโรงเรียนบ้าง อยู่บ้านบ้าง เรียนทางออนไลน์บ้าง ก็ไม่ต่อเนื่องนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลย เป็นวันที่มีสิริมงคล เป็นวันแรกของการมาเรียน คุณครูผอ.เป็นตัวแทนของคุณครูทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคน อยากบอกเด็กๆว่า เด็กๆต้องมาเรียน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มาเรียนที่โรงเรียนหรือเราเรียกว่าออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็กๆมาเรียนทุกคนทุกชั้น เด็กๆจะต้องทำอะไรบ้างลูก หนูจะต้องดูแลตัวเอง ให้สุขภาพตัวเองมีร่างกายที่แข็งแรงนะลูกนะ จะได้ไม่ป่วย แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวโควิดนะลูกนะ เด็กๆจะไม่เป็นค่ะ เด็กๆหลายคนได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว เด็กๆหลายคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไปรับการฉีดวัคซีนได้ หรือถ้ายังไม่ได้ฉีดเลยก็ไม่เป็นไรก็มาเรียน แต่ว่าเด็กๆต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง มาเรียนได้ทุกวัน มาพบคุณครูนะลูกนะ ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียน แรกๆ คุณครูก็จะทบทวนนะ ดูแลเด็กๆ ค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆทำความรู้จักกับเพื่อน กับคุณครูนะลูกนะ ดูแลตัวเองให้ดี ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ดูแลตัวเองให้ตั้งใจนอนหลับนะ ดูแลตัวเองให้เป็นเวลา นะในทุกๆอย่างที่เป็นตัวของตัวเองนะคะดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้มีความสุขมาโรงเรียนอย่างปลอดภัยดูแลตัวเองสุดท้ายก็คือตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เชื่อฟังคุณครู นะวันนี้คุณครูผอ.ดีใจมากจะพบกันวันนี้คุณครูผอ.ไม่ได้ใส่แมสเพราะว่าอยู่คนเดียวในห้องนี้นะคะที่จะพบเด็กๆทางทางทีวีนะเดี๋ยวจะส่งคลิปไปในสมาร์ททีวีของแต่ละห้องเรียนเด็กๆได้พบคุณครูผอ.แบบนี้เดี๋ยวต่อไปโอกาสหน้าเราจะได้พบกันหน้าเสาธงเมื่อมีความพร้อมมากกว่านี้นะคะ วันนี้คุณครูผอ.ดีใจมากแล้วแล้วก็ขออวยพรให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะสุขภาพใจที่ดีมีความพร้อมในการมาเรียนทุกวันนะคะขอให้เด็กๆมีความสุขดูแลตัวเองให้ปลอดภัยในการมาเรียนโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรโดยคุณครูผอ.คุณครูทุกคนยินดีต้อนรับเด็กๆแล้วก็มีความสุขที่ได้พบเด็กๆนะลูกนะกลับไปบ้านเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เชื่อฟังคุณครูขอให้เด็กๆทุกคนเรียนอย่างมีความสุข จากคุณครูผอ.โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรค่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ